นี่ฮะเรากำลังจัดห้องกันอยู่นะฮะทุกคน แต่วันนี้นะครับเรามีหมี่ไก่ฉีก อร่อยไหมครับพี่จูเนียร์
อร่อยมากครับ บอกเลยว่าดีสุด
ดูจากการเคลียร์แล้วครับอร่อยนะครับผม สภาพนะครับ หลังจากที่เราทำครัว ของ จิ้มจุ่มวิทยานะครับผมเรียกได้ว่า เละเทะมาก พาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยโทษโทษ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ตอนนี้ถ่ายคลิปทำงาน
ถ่ายคลิปทำงาน ไม่มีงานอะไรก็ถ่ายเฉย
มันจะต้องน่า
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไร
นั่งพักเพราะว่าปวดตูด
ใช่เราเอาปั่นจักรยานไปทิ้งขยะมาแล้วปวดตูดมากก็เลยนั่งพัก
อ๋อ ไปสองคนเหรอ
ใช่
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
เอ็มอ่ะเป็นคนขับกูปวดตูด
อ๋อ เราจักรยานใครไปนี่เหรอ
ฮะ
เอาจักรยานใครไปนี่เหรอ
ไม่ใช่ใช่จักรยานทิ้ง
โหแขนปั่นกันจังวะ
มันปั่น
ไม่อยากรู้
ไอเอิร์กทำ
เอิร์กทำเหรอ
ได้เออ
เออ อร่อยเหรออร่อย อร่อย
เอออร่อย
ไม่ทำขายวะจิ้มจุ่ม
มันบอกว่าไม่เหมือนรสชาติของอาตอมเชว่า
อาตอมเช
น่าจะอร่อย
อร่อย
อ๋อ แล้วจิ้มจุ่มทำไปแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
ทำแล้วทำโหทำตั้งแต่10 โมงแล้ว
เซ็งว่ะไม่ได้ทันกิน
ไอโป้ไปไหนมาอ๋ออยู่นี่ติวเตอร์
เออโลกเอยลงละคร ก็น้องเฟียสกับเซีย ทำ
ได้ป้าเสีย
เซียไม่ได้ แต่น้องเฟียสได้
อีกคนหนึ่งใคร
เฟียส
ไม่หมายถึงว่า เห็นผาบอกว่าน้องผู้หญิงก็ได้ขนาดเรา
อีฟมั้งหรือซิเวจำไม่ได้
เอ้ยอีฟน้องภาคเราหรือเปล่า ไม่น่าใช่
เดี๋ยวไปดูรูปดีกว่า วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอิร์ก
มันไม่เหนื่อยมันรู้สึกคิดเยอะอะ
คิดเยอะเหรอ
เออไม่รู้จะทำยังไง
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ผา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็พี่ๆด้วย น่าจะเป็นครั้งแรกที่น้องกับพี่ได้เจอกันเยอะขนาดนี้เนาะ
ไม่เจอกันมาแล้วสอนน้องร้องเพลงเหมือนมีคนจะตอบไปเมื่อกี้
รอ ไปไม่ถูก เออ แล้ววันนี้เรามีอะไรกินนะ
พิซซ่า
ไม่เมื่อวานเก็บจิ้มจุ่มวิญญาณที่ซ้อมทำไว้ให้
อ๋อ หมูย่างสิ
อันนี้ถ่ายโป้
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะแต่ว่า
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในงานปีใหม่ของสโมสรคณะวิทยาศาสตร์ สังเกตได้ว่า คนเยอะมาก
จูเนียร์
แล้วก็
อยากขอบคุณทุกคน
ทั้ง intern แล้วก็มีทั้งโอ้ย
แล้วก็แบบยินดีต้อนรับน้อง intern ด้วยที่แบบ
นี่ก็ของจังหวัดนะครับของเราเอามาจับกันตอนนี้เราจับฉลากกันอยู่นะโอเค เดี๋ยวตามไปดูตอนที่จับฉลากกันดีกว่า
โอเค
เดิน
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปให้จับฉลากแล้วเดี๋ยวขอตัดก่อน
มันต้องให้นายกเป็นคนเริ่มปะ
เราจะมา เปิดของขวัญกันนะครับทุกคน ได้อะไร
ขออยากให้เป็นคัตโต้คัตเตอร์
รอดีกว่า
อะไรวะ มึงมันออกข้างบนได้เฮียมันออกข้างบนได้ เฮ้ยเอาไปเสาเล่นได้ กูอยากชอบกูอยากชอบ เออดูกูอยากดิ แม่ง
ของใครอะได้ของใครอะไอ้ไม้ เมจิกเกิล
เมจิก
เดินชนะ
คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย นี่มันไม่แถมแบบ ไม่แถมแบบอ่ะ โอ้ยแถมแม็กอีก
เชื่อหนัง โอ้ นี่เทปเหรอ
โอ้กูภูมิใจมาก อะไรวะ ไอ้เหี้ยตลก ตลกมากไอ้เหี้ยตลก
เดี๋ยวเก็บไปใช้งานบวชจูเนียร์
มีใครกินปะ หมูหยอง
อยากกินอ่ะ ขอกินหน่อย
กินนี้กินนี้กินนี้กินกัน
เฮ้ย จริงเหรอ
ได้อะไรอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยขนม
ได้ขนมมาเลย
สนใจหรือเปล่า
มีนได้ใครหรอ
โทษทหาร
แล้วดูปังจุกกันไป
นะ
นี่ได้หรอ ไม่รู้
ข้างในไอแพด
อันนี้จับได้ของน้องกระจัง
คืออะไร
อยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหน
ฮะ กล่องสุ่มกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ได้อะไร
เฮ้ยใช่ตัวนี้อ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะเหรอพี่นายไม่ได้ขนมเต็มหมดเลย
ไอ้เหี้ยอยากแกะ เฮ้ยกูแกะถูกได้ปะเนี่ย
เอาหน้าดูก่อน เฮ้ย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  แก่เลยแก่เลย
คืออะไร ได้อะไรกันอะ
กินแบบสูงเลย
โอ้
กินจนสูงเลย
ได้กล่องนมเลยอะ
อะไรอ่ะ
สัก2 เมตรได้นะ ได้อะไร
โตๆนะลูกหม้อ
หม้อ ได้หม้อ โอ้ได้ขนมฟรีมานี้
ได้
นี่มันใครนะ
ครั้งหน้ามีงานไหนต้องเห็น
เฮ้ยทุกงานเลยเหรอ
ไม่งานเดียวงานเดียว เอว เอ็งบอกที่แม่
ไอ้ผ่ามีดวงเงินเนาะ806 330 310 330 6
ซื้อหวย
6 2 2 บวก 7เออ เอาเลยเหรอ
ไม่แค่บอกว่า
ไหน
เทปแล้วกูยังต้องส่งเลขบัญชีให้แกอยู่
ไม่มึงถือพวกมาเลยเอาไม่เกลียดไอ้เหี้ยไม่ชอบ